วันนี้วันที่เจ็ด สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเวลาประมาณสักบ่ายสองโมง สิบนาที คุณแม่เพิ่งจะไปรับน้องเมี่ยงกลับมาจากโรงเรียน แล้วก็ตอนนี้น้องเมี่ยงกำลังเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน เพิ่งจะเข้าบ้านมาเดี๋ยวนี้นะฮะสังเกตดูว่ายังจะมีกระเป๋า ที่ไปโรงเรียนอยู่นะฮะเล่นรถนะครับ วันนี้กำลังถ่ายรูปน้องเมี่ยงโพสต์ใต้ถ่ายรูป คุณแม่ไปรับกลับมาคุณแม่บอกว่าน้องเมี่ยง เล่นที่โรงเรียน แต่ไม่ยอมทำการบ้าน นี่ดู ดูมาดของเขาก่อน เมี่ยงยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้มสิ ยิ้ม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  ก็ขี่รถนะเขาชอบขี่รถ เขาชอบซ้อนท้ายคุณพ่อ นั่งรถขี่รถไป เที่ยวใกล้ๆบ้านยังไม่กล้านำออกไปไกลยังไม่กล้าออกไปไกลเนื่องจากกังวลในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็อีกอย่างคือน้องเมี่ยงมีน้ำหนักเยอะมาก เจ็ดขวบ น้ำหนักตอนนี้น่าจะถึงสักประมาณสี่สิบห้ากิโล ซึ่งเมื่อเทียบกับเพื่อนนักเรียนที่อายุไล่ๆกันเนี่ยก็จะพบว่าน้องเมี่ยงเนี่ยไซส์ เอ็กซ์ แอล เลย ตัวบังเพื่อนๆนิดเลยตอนนี้เกือบเท่าพี่เกียงแล้ว ทั้งๆที่ข้าวยังไม่กินกินแต่ขนมขนมปังเกี๊ยวกรอบเฟรนช์ฟราย ถือถุงขนมไป อันนี้เป็นถุงเป็นถุงขนมที่คุณแม่ซื้อมาให้ เข้ามาในบ้าน เดี๋ยวเส้นน้องเมี่ยงจะทำอะไร เมี่ยงทำอะไรครับ นี่ขวดนมของใครอ่า นี่เจ็ดเจ็ดขวบแล้วยังกินนมอยู่ กินนมเก่งมากเมื่อคืนตีสามฉี่รดที่นอนเลย พ่อต้องมา เอาที่นอนเอาผ้าห่มที่ปูนอนให้มาซักแทบจะทุกวัน ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ปลุกฉี่ก็จะเป็นแบบนี้
เอารองเท้าไปเก็บที่ด้วยลูก
ให้คุณแม่มาดูหน้าหน่อยสิ <laughs>